ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษครับก็คือ
รุ่นพิเศษเลย
ใช่พี่จะเป็นคนแรกหลังแรกในเมืองไทยเลยตัวนี้ครับ
พี่จะเป็นคนแรกหลังแรกในเมืองไทยเลย
นั่นเลยพี่
อยู่
ลองเปิดหัวนะครับดูท้ายครับ
โอ้นี่ทุกคนดูสังเกตท้ายมันขึ้นด้วยนะทุกคนนะ
นอนสบายพี่นอนหัวไปนี่แล้วหัวไปนี่แล้วแต่เลย ไปพี่โมดเราเลยเอา
คันแรกแล้วก็รุ่นแรก
วันนี้พี่โมดมาทำอะไรครับ
มาติดเต็นท์หลังคา
โอ้
มันมีอะไรมากกว่านั้นมันพิเศษมาก
วันนี้เรามาที่ Navigator นะครับ Navigator Camper ครับ
นี่นะทุกคนคือแบรนด์ Navigator Camper
เป็น rooftop เต็นท์หลังคานะครับวันนี้พี่โมดพาเจ้าน้าเทาลุงเทาดีกว่ารถคันเก่าของลุงโมดนะครับมาติดเจ้าเต็นท์หลังคา
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ Eat Travel Alone ไม่ได้ไปเที่ยวครับ ปกติแล้วเนี่ย ไปทีไรนะ เอารถคันนี้ไปหรือ Fortuner อีกคันหนึ่งไปเนี่ยก็จะนอนในเต็นท์รถ เขาเรียกอะไรนะนอนในรถเลยนอนในรถ2นอนแบบ
รถ เตียงพื้น
เตียงพื้น3เต็นท์กระโจมคือปกตินอนอยู่แค่นี้แต่วันนี้เปลี่ยนเป็น ติดเต็นท์หลังคาไปเลย
เรามาดู
แต่วันนี้เนี่ยมันพิเศษกว่านั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยกับช่างว่ามันพิเศษยังไงไปเดี๋ยวตามไปดูช่างไป
ไปกันเลยสิวะ
ไปดูของกันก่อนพี่
มาแล้วใช่ไหม
ชิ้นแรกมาแล้วครับ นี
เอาสวัส่ดีครับ
สวัสดีครับผม
อันนี้พี่เอ็ม
ใช่ครับผม
พี่เอ็ม
อันนี้พี่เอ็มครับเจ้าอาวาสของเรา
สวัสดีครับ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 
อยากจะรู้ว่าทำยังไงถึง Eat Travel Alone มาติดได้มันมีพิเศษยังไงถามพี่เอ็มดีกว่า
ยังไงครับตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษครับก็คือ
รุ่นพิเศษเลย
ใช่พี่จะเป็นคนแรกหลังแรกในเมืองไทยเลยตัวนี้ครับ
พี่จะเป็นคนแรกหลังแรกในเมืองไทยเลย
พี่นำเข้ามาหลังแรกเฮ้ย
คนเอาพาเลยใช่ครับใช่ครับ
ในแบรนด์นี้ครับ
ใช่ครับตู้นี้ฮะตู้นี้
หลังแรก
พี่คันนี้แหละจะเป็นหลังแรกเลย
คันนี้เป็นหลังแรก
คันแรกเลยลากตู้มาเมื่อคืนนี่เองพี่
เมื่อคืน
ใช่ครับเพิ่งลากตู้ก็มาขอเพิ่งลงเมื่อคืนนี่เอง
โอ้โหเฮ้ย สุดยอด วันนี้ลุงได้ติดของนำเข้าชิ้นแรกของประเทศไทยมันพิเศษยังไงเดี๋ยวตามไปดูไปโอ้
นัมเบอร์วัน
ติดตั้งเสร็จแล้วนี่กี่โลครับพี่
น่าจะอยู่ประมาณ 70-80 โล
70 โลโอ้
เพราะว่าเป็นเอารูทั้งหลังเลย
อลูมิเนียมข้างหลัง
ใช่ครับ
โอ้
เริ่มต้นเดี๋ยวผม
ครับ
ตัดไปเลยพี่เนาะ
ครับ
มั่นใจแบรนด์เลย
แบรนด์นี้เล็งมานานแล้วแต่พอบอกว่าเป็นชิ้นแรกของประเทศ
รีบเลย
จองเลย
จองเลย
นั่นเลยพี่
อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
อยู่เย็นเป็นสุขนะ ขอให้ไหลมาเทมานะ
อะไรไหลพี่
ความสุขครับ
อ๋อ
ผมขอย้ำนะทุกคนนะเต็นท์นี้เนี่ยผมไปไหนมาไหนผมไปคนเดียว
ผมไปคนเดียว
ย้ำนะคนเดียว
ดูหน้าครับดูหน้าครับ
เดี๋ยวขึ้นโต๊ะมาดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวรู้
หน้าแบบหื่นมากอะ
ลองเปิดหัวนะครับดูท้ายครับ
โอ้นี่ทุกคนดูสังเกตท้ายมันขึ้นด้วยนะทุกคนนะ
ตัวนี้ดึงมาเก็บ
สวยโอ้ผ้าหนาดีอะแจ๋วอะนี่ต้องเอาจัดลมพายุให้ซะหน่อยละ
แล้วตรงนี้จะเป็นหน้าต่าง
แต่นี่
ลมอะไร
เอาเหรอ
ด้านท้ายจะเป็นหน้าต่างใช่ครับมันเป็นหน้าต่างนะ
ครับ
นี่ครับเป็นหน้าต่างตรงนี้ มุงลวดแล้วก็บานทึบซึ่งบานทึบก็คือเปิดจากข้างใน
ครับครับ
โดนแน่
นี่ครับเข้าไปแล้ว
อ๋อ
รุ่นนี้ที่นอนหนานุ่มมาก
ที่นอนหนาโอ้โห
เดี๋ยวนี้ครับ
สุดยอด
ทุกคนได้ยิ้มหมดเป็นผ้าสักหลาดนอนนุ่มสบาย
อย่างนี้นอนไม่เจ็บเข่านะพี่นะ
โอ้โห
รับประกันนอนหลับแน่นอน
เนี่ยนะครับทุกคนที่บอกว่า
ไม่เจ็บเข่านะป๋า
พิเศษก็คือว่าในประเทศไทยที่เราเห็นกันเยอะๆคือตรงนี้เนี่ยเวลาเปิดมาเนี่ยมันจะไม่เปิดอย่างนี้นะมัน
นอนหนาอยู่ แต่ตัวนั้น
จะติดกันเลยมันจะติดกัน
แต่ของป๋าแล้วกว้าง
เฮ้ยสูงนะ
อย่างนี้เลยแต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยพอเปิดมาแล้วเนี่ยมันเด้งขึ้นไปอีกประมาณเกือบศอกหนึ่งเลยนี่คือรุ่นใหม่ที่เพิ่งนำเข้ามานะทุกคนนะ โอ้
มุงลวดบานทึบ นี่หมดตัวนี้ตัวดึงช่วยเก็บแล้วก็ดึงออกเวลาใช้งาน
เก็บทรง
ครับ
นี่พี่เก็บของบนด้วย
อ๋อที่เก็บมือถือ
เฟี้ยวฟ้าวเลย
เก็บถุงก๊อบแก๊บได้
ง่ายๆ
โคตรดีอ่ะ
เอาโทรศัพท์เสียบก็ได้เดี๋ยวนอนดู
ครับโอ้เปิดไฟได้ด้วย
อุ้ย
ไฟเปิดได้3 step นะครับ
อุ้ย
เหรอ
พี่โมดเอาแท็บเล็ตใส่นี่นอนดูเพลินเลยเนี่ย
1 2 3
3 โอ้เปิดไฟได้3ระดับทุกคน
เฮ้ยผมชอบตรงนี้พี่โมดมันเอาแท็บเล็ตอะวางเนี้ยแล้วก็นอนดูแบบ
เหรอ
เพลินเลยดูเอาหนัง
พี่ว่ามันกว้างขนาดนี้ติดจอโปรเจคเตอร์ไปเลยจบ
สามเหลี่ยมตัวนี้ครับปกติแล้วจะไม่สามารถวางที่นอนหรือหมอนได้ตัวนี้เราสามารถวางได้เลย
ครับ ครับ ครับ
เปิดมาจะมีหมอนด้วยผมเราสามารถไว้อย่างนี้รวมถึงบันได
ฮะไว้ในนี้เลย
ใช่ครับเอาอยู่อย่างนี้เลย
โอ้เฮ้ย
ครับ
ซึ่งสามเหลี่ยมโดยปกติทำไม่ได้เพราะว่า
ดีอะ
ครับ
เขาบาง
ครับ
ครับเลยมีข้อจำกัด
ครับ
ตัวนี้มันจะกระดกแล้วตัวเองค่อนข้างจะหนาเผื่อพื้นที่ไว้ผ้าห่มหมอนและบันไดเลย
ครับ
อยู่ประมาณนี้
เนี่ยทุกคน พอเราเปิดแล้วเนี่ย
ถ้าว่าไปก็คือภายในอยู่ประมาณสักมันจริงภายในอยู่ประมาณนี้แหละ30 เซน
30 เซนครับ
ด้านบน
ด้านบนนะสูง
ก็อยู่ประมาณ130
130 เมตร 30นะความยาว2 เมตร8 2 เมตร 10ประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวผมลองไปเทสดูนะครับว่าความยาวได้ไหมมาทุกคนมา
ความยาว
เขาขึ้นทางไหนอะ
ความยาวของอะไรอันไหนเข้าตรงกลางครับ
ไม่ความยาวที่นอน
อ๋อโอเคครับนึกว่า9 นิ้ว
แล้วก็เนาะ
เนี่ยทุกคนมาดูมา เฮ้ยเหลือเหลือทุกคน
เดี๋ยว
เนี่ย
สำหรับยึดตัว
เราสามารถมีพื้นที่ไว้อีกสำหรับ1คนได้เลย
เข้ากับตัวนี้เลย ได้
เฮ้ย
นะยังเหลือ
เอาใครไปอีกคน
คือผมไปคนเดียวอยู่แล้ว
ยกมาเลยกล่อง
อ๋อ
ถึงเวลาถ้าใครจะไปก็โอเค
ตัวเมียไม่เอามา
นี่
สุดยอดครับทุกคน แล้วนิ่มมากที่นอนนิ่มมาก
เนี่ยมันเปิดระบายอากาศตรงนี้ได้ครับ
ใช่
อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยผมมองว่ามันจะทำให้การนอนของเราอากาศมันจะไหลเวียนมากแล้วเป็นเหมือนตาแมวเวลาสาวๆเดินผ่านเราก็จะตาเอ
จ้าเอ๋ได้
ได้ใช่
ยื่นกาแฟยื่นขนมให้ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้เปิดแบบนั้นไม่ได้แต่เปิดด้านนี้ได้ได้เปล่าวะ
แล้วเรียกให้เขาขึ้นมาบนเต็นท์เราได้ไหม
ก็อยู่ที่ฝีมือครับ
อยู่ที่ฝีมือครับ
อยู่ที่ฝีมือ
พี่ กับหน้าตา
โอเค
คือถ้าแบบหนุ่มๆอย่างผมก็คงไม่ยากครับนี
โอเคครับ
่
นี่เบาๆนะครับเสาเดี๋ยวนี้ ขออนุญาตวางเลย
ครับครับ อันนี้คือช่วงเก็บก็คือทำอย่างนี้แหละใช่ไหม
ใช่ครับมันจะได้ร้านหน้าต่างไม่แลบออกมากนะ
ครับ
คือแลบเหมือนกันแต่ก็น้อย เวลาจะลงเราดึงตรงนี้ลงเพราะรถอยู่สูงใช่ไหมฮะรถตรงนี้ลงแต่นี้ผมขออนุญาตเลย
ครับ ครับ
ง่ายๆ
แต่จริงดึงเชือกลงได้เลยเพราะเราอยู่สูง
ใช่ครับ ได้อันนี้มันอยู่เตี้ยเราก็นั่นนะจ๊ะ เข้าไปข้างใน นะกลไกหลังก็จะลงด้วยแล้วพอลงเนี่ยครับสูญญากาศก่อนเอาลงมาแป๊บนึงเสร็จแล้วเราก็เปิดขึ้น
ค่อยๆลง ครับ
เพื่อจะยัดชายผ้าที่มันยังเข้าไม่สมบูรณ์ ครับ กดเข้า
เร็วอะครับ
แล้วก็ตัวนี้กลไกเขา เกาะล่าง
ครับ
กดลงแล้วงัดเข้า นี่ครับกลไกเขา เกาะล่าง
ครับ ล่างทับบน
ครับ
ไม่เสียแรงจริงๆกับ Navigator อดใจรอนิดเดียวก็ได้สิ่งที่ดีที่สุดซึ่งเพิ่งนำเข้ามาในประเทศไทยชิ้นแรก นะสุดยอดเลยอ่ะ
เท่มาก
เท่เท่เท่ แล้วชอบตรงไหนรู้ป่ะบันไดก็เก็บในนี้ได้ฟูกหมอนเก็บในนี้ได้เลยอ่ะ
บอกตามตรงนะพี่ถ้าพี่เอาตัว New Fortuner มาติดเนี่ย
ไอตัวใหม่เหรอ
คือคันอีกคันของพี่อ่ะ
วันนี้เราเตรียมไอ้นี่แล้วเตรียมเขาเรียกอะไรตัวหนีบอะตัวล็อกอะ
อ๋อ
คือเราติดตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะโยกไปคันใหม่ได้เลย ก็คือสวิตช์ไป2คันได้เลย
พี่โมติดรอบตัวที่
ที่ลอกอะที่บ้านติดตั้งแล้ว
แล้ว
ติดตั้งเรียบร้อยหมดแล้วไม่ห่วง
คือประเด็นคันนี้มันเป็นขับสอง
ใช่ครับ 2
ซึ่งมันบางทีทางที่เราไปเที่ยวเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบลักษณะ enduro ต้องใช้ขับเคลื่อนสี่ล้อถึง
ถ้า 4ล้อใช้คันนั้นไป
โอเค
ถ้าไปธรรมดาธรรมดาใช้คันนี้ไป
แจ๋วเลยโห
สิ่งที่พี่เห็นอยู่นี่แหละนี่คือตัวใหม่ล่าสุดเลยเพิ่งมาเมื่อคืน
Awning ก็ตัวใหม่
ใช่ครับ
เพิ่งมาเมื่อคืนอีกและ Awning นี้ถือว่าตัวแรกของประเทศด้วยไหม
ใช่
ล่ะ
ใช่ครับสีดำมี UV
ครับ
มีไฟ LED ดีครับดีมาก
โอ้สีดำด้วย
แต่ต้องตามใจเรื่องน้ำหนักเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าด้วยมันวัสดุที่ว่า ต้องแลกกัน ของดีแต่น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นน่าจะ 6-7 โลมั้ง
ครับ
น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาจากเดิมคอนเซ็ปต์เข้ามาเนี่ยคอนเซ็ปต์ก็คือว่าตัวแรก
ตัวแรกต้องดี
และก็ตัวแรกจริงๆของผมเองยังไม่ได้ใส่ตัวแรกเลย <laughs> ยังตัวเก่าอยู่เลย
ไปเดี๋ยวเราไปดูตอนที่เขาติดตั้งกันดีกว่าโอเค
ของพี่คือใช้ข้อเดียว
ครับ
ในการใช้งานเพราะนั้นการใช้งานของพี่ก็คือ ดึงครั้งแรกเลยมันต้องดึงให้สุดก่อนพี่
ครับ
เสร็จแล้วพี่จะเอียงมาก็ได้
อืม
กดข้อนี้ก่อน ข้อนี้ข้อหนึ่ง
ครับ
ลงมา พอลงมาไม่สุดนะพี่
ครับ
คาอยู่ล็อกหนึ่ง
อ่า
กดไม่ได้แล้วพี่ต้องมากดข้อล่าง
ครับ ครับ
พอกดข้อล่างปั๊บมาลงแล้วแต่ว่าข้อนี้มันมาด้วยเห็นไหม
อ๋อ อ่า
เราดึงกลับ
ครับ อืม
เอาข้อเดียว
ครับ
อันนี้พี่เลี้ยงเกาะให้แล้ว
เอาหญิงสาวมาเส้นไหว้เต็นท์ก่อน
เออ
นะ ยังไงพี่ความรู้สึกมันแน่นๆมัน
มันหนึบดี
มันสบายพี่นอนหัวไปนี่แล้วหัวไปนี่แล้วแต่เลย
ไม่พี่โมดเอา
เลือกเลย
เอ้ยแล้วนั้นท่าผู้หญิงนอน
セックスやりたいなあ。
อ่ะสูงโปร่งข้างบนแท็บเล็ต
มันยังกับฮาเลมเลยว่ะ
สบาย
ฮาเลมชิค อุ้ยไม่ได้ท่านี้ไม่ได้
ไม่สวดมนต์
อ๋อโอเค
ได้อยู่
ได้ใช่ใช่
เนี่ยได้ อันนี้เขาเรียกว่ากระเป๋าใส่รองเท้า
ใช่ครับ
ก่อนนี่เลย
ใช่แล้วครับ
ก็คือใส่อย่างอื่นก็ได้
ใช่แล้วก็เอียงมาหน่อยแล้วก็บันไดมาขึ้นมาต่อ ไปฝั่งนู้นก็ง่าย
จริงๆไว้ฝั่งนู้นก็ได้ได้
ใช่ครับฝั่งนู้นมีพื้นที่เหลืออยู่
มีให้กี่อันครับอันนี้อันเดียวใช่ไหมโอเค
อันเดียว ช่องล่างเป็นช่องระบายน้ำถ้าเกิดรองเท้าเปียกก็
ครับ
ปลดออก ตัวนี้ก็คือจะเอาไว้ให้เต็นท์แต่ถ้ามีอะไรเปียกต้องไว้ข้างนอกนะพี่
ครับครับ
งั้นอับชื้น
นี่ใช่ไหม
เสียบก่อนพี่เสียบก่อน
เอาเหรอ
รอนโอเค
เสร็จแล้วไปพี่
นะ
ไปต้อง
ตั้งนี้
อ่า
ขอลง
ง้างไปเลยดึงขึ้นไปเลย
แล้วก็ ดึงเลยเหรอ
ได้ครับดึงขึ้นไปเลย
หลุดปล่อยหลุดมาโดนหน้าผมนะ
เกาะเลยใช่ไหม
นั่นแหละครับหลบ
ปล่อยหลุดมือมาโดนหน้าผมนี่คือแบบ
โอเคไหม
นั่นแหละครับ
ศัลยกรรมใหม่เลยนะ เฮ้ยกลางเร็วอ่ะ เสร็จแล้วนอนได้
เรียบร้อยสุดยอด
เป็นไงครับพี่เต็นท์ตัวนี้พอใจไหมฮะ
นะ สุดยอดแม่งไม่ผิดหวังจริงๆเนี่ยความอดทนรอคอยถึงได้มาติดวันเนี้ยแม่งโคตรคุ้มเลย
โมเดล5โมเดลรออยู่ไม่เอา
ลุงโมด
โมเดลนี้โมเดลใหม่แล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆมี2อันนั่นจริงแต่ตรงนี้เราก็รูดแบบเดียวได้
ครับ
พอรูดมาเสร็จปั๊บข้างในมีกุญแจล็อกอยู่ 2-3 อัน
อืม
ครับ แกะออกก็แกะเอาลมนะพี่ จับไปเราประคองเข้าไปพี่ออกมาสักแป๊บนึงเสร็จแล้วมันจะมีแขนอยู่ แขนพี่เหวี่ยงมา รอตรงนี้ ตรงนี้อยู่นี่แล้วก็เบี่ยงลงมา ขัดกันอยู่มือเราสลับกัน เอาใช่พี่หันหน้าไปงุ้นไปเลยพอไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวจะมี ขาพี่ ปล่อยเท้าหน้า
อ๋อ ปล่อยขาลงเลย
ใช่ครับ
แวบ
เสร็จแล้วมือพี่เห็นไหม
ครับ
ระยะพอดีเลยที่เราดึงไว้
ครับ
ซ้ายสุดล็อกหรือลุงเช็คก่อนขวาสุดล็อกอ๋อเหมือนกัน
อ๋อ ครับ ครับ
ซ้ายก็ล็อกขวาก็ล็อกตรงกลางคลายล็อก
ครับ อ่า
พี่เข้ารู ขามันเข้าสองอันดันไว้
อ๋อมีรูสองอัน
แล้วก็หมุนล็อก
ก็ดึงมาเพื่อมาเข้ารูนี้
ใช่ครับ ใส่แล้วให้มันทะลุไป สองรู
ต้องมาทะลุรูนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
มันจะพอดีกันนะฮะ
แล้วก็หมุน
แต่ทีนี้
ครับ
พี่หมุนพี่อาจจะไม่ได้ตึงเขา
ใช่ครับ
พี่กลับมาตึงใหม่คลายแล้วถ่างออกลองดูพี่
อ่า อ๋อ อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่นะ
คลายถ่างออกแล้วเนี่ยพี่จะดูตรงนี้จะตึงเอง
ที่จะทำให้เต็นท์ตึงก็คือคลาย แล้วก็ขยับอย่างนี้แวบ
แล้วก็ล็อก
แล้วก็ล็อก
ครับตีนตุ๊กแก
ก็จะมีตีตุ๊กแก
ครับ
แล้วก็ดึงออก
ดึงออก อย่างนี้เลย
ใช่ครับ
แวบ
เอ้ยดีว่ะ
จบ
ข้างหลังไม่มีตัวตั้งนะพี่ก็เสียบก็ติดเลย
ครับ อ๋อ
แล้วก็ตรงนี้พี่เอามาห้อย
ครับ
มันน่าจะอยู่ประมาณนี้
เป็นเน้นความสว่าง
ติด power bank ได้เลย
ห้อยไว้
โอ้ระดับเดียวเลย
ใช่ครับพอชอบเสร็จแล้ว ข้อควรระวังก็คือเรื่องฝน
ครับ
ครับมันเนี่ยกันน้ำกันฝนเนี่ย 100% อยู่แล้วหมายถึงว่าถ้าน้ำขังอยู่ข้างบนน้ำจะขังมันจะไม่รั่วลงเพราะน้ำหนักมันจะมีแรงกดเกิดขึ้น
ครับ ใช่ มันจะบวม
ปรับเสาลง
ครับ
ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้
slope ลง
ใช่ครับให้น้ำลงหรือจะหา เสา
ครับ
รองกันรอยนะครับแล้วก็ยันไว้
ครับ
ครับอันนี้ก็ได้เราจะได้ที่สูงหน่อย
พูดถึงอันนี้ไม่ต้องดึงสมอเลยพี่
ครับ ต้องดึงครับอย่ายึดคือรุ่นแรกครับที่ผมทำตัวนี้ครับจอยตัวนี้มันจะเป็นพลาสติก
ครับ ครับ
ครับพลาสติกมันก็มีประโยชน์มันอ่อนตัว
ครับ
เวลาปล่อยมันอ่อนตัวได้แล้วเวลาบินขึ้นไปจริงๆอ่ะพลาสติกมันยังไม่หัก
อ่า
อืม
ครับมันจะ save ท่อตัวนี้ save รางตัวนี้แต่ตัวนี้มันแข็งแรง
อ่า อ่า ครับ
แข็งแรงเลยก็คือเป็นอลูมิเนียม
ครับ
มันก็เลยปล่อยตัวได้นิดหน่อยก็คือมันตึงละแต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุจริงๆต้องระวังร่องอาจจะฉีก
ถ้าเจอลม
ครับ
แต่ฉีกเขามีร่องสำรองให้
ครับ
ถ้าฉีกก็ขยับมาอีกร่องใหม่
โอเค
ถึงสมอนี่ถ้าผมแนะนำก็คือเกาะตรงนี้ดีกว่า
ครับ
เชือก
ครับเชือก
ถ้าจะ
ร้อย
มันมีให้อยู่ในชุดอยู่แล้วครับดึง
มีสมอนะถ้าจะมีสมอบกนะ โอเค
การบินถ้าบินไปแล้วเราก็เตรียมตัวเลย
การบิน การเจอลม
ไม่รู้อะไรจะเสียหายเพราะตัวนี้หลังแรกล็อตแรกคนละอะไหล่ยังบอกตัวยังไม่มี
อ่า
ครับแต่ถ้าเทียบประตูรุ่นเก่าที่ขายมา
นี่คือ ครับ
5-6 ปีตัวนี้แข็งแรงกว่าเยอะ
อืม
ท่อหนากว่าเยอะ
อืมดูดีอ่ะ
ครับ
หนาและหนักด้วย
วันนี้นะครับผมมาที่ร้านพี่เอ็มแนะนำร้านนิดหนึ่งครับพี่
ได้ครับร้านผมนะครับเป็นเต็นท์หลังคารถ Navigator ครับก็จะมีจำหน่ายพวกสินค้าที่อยู่บนหลังคาเต็นท์ rooftop Awning ครับรวมถึง roof box ครับ roof box ที่อยู่บนหลังคาเหมือนกับทุเล่คล้ายๆทุเล่ครับไม่อยากเอ่ยชื่อแต่ว่าเรารู้นะพี่
ครับ อ่าครับ
ก็คือเอาเก็บของไว้ด้านบนกันฝนกันแดดก็จะเป็นอีกสไตล์สำหรับเต็นท์พื้นที่ชอบการท่องเที่ยว
ครับ ครับ ครับ
นอนเต็นท์แล้วของเก็บข้างบนแต่ถ้าหนีไปนอนเต็นท์
ครับ
rooftop อย่างนี้ได้รับรองพี่ทุกอย่างสบายเก็บก็โคตรเร็ว
อ่า อยากให้พี่นำเสนอ2ชุดนี้เป็นยังไงบ้างพี่หลังจากที่ติดคันแรกแล้วก็รุ่นแรก
ครับ รุ่นนี้ที่ผมติดตั้งมาปุ๊บหลักพันนะครับหลักพันหลังเลย
ครับ
วัสดุถ้าเทียบจับตัวนี้จะค่อนข้างดีกว่าเยอะ
ครับ
ท่อหนากว่าเหล็กดำรางใหม่
ครับ
ใหญ่ ผ้าเป็นผ้า UV
ครับ
ครับมี UV แล้วเรื่องความร้อนดีกว่าเดิมแน่นอน
ครับ
ครับด้านในมีไฟ LED
ครับ
ครับซึ่งโอเคเลยไม่ต้องไปพกไฟแล้วคนนี้พก
อ่า อ่า
power bank อย่างเดียวใช้งานได้เลย
จบ ได้
นั่นแหละครับ
ไปที่เต็นท์เลยทุกคน
ตัวเต็นท์ตัวนี้ครับเหมาะสำหรับ จะบอกครอบครัวเลยมันเหมาะสำหรับวันแนวชายโสดแนวแบบท่องเที่ยวแบบสบายๆ
ครับ อ่า ครับ
เฮฮาถึงเวลากลางนอนเสร็จลงมาทำกิจกรรมข้างล่างถึงเวลาขึ้นนอนจะเป็นประมาณนั้นครับการเก็บเร็ววัสดุอลูมิเนียมทั้งหลังเลย
ครับ ครับ
ครับข้างในมีช่องเก็บของค่อนข้างเยอะ
อ่า
ครับเต็นท์ตัวนี้ครับมันจะเป็นสามเหลี่ยมรุ่นที่สามารถกระดกหลังได้ถ้าเราตัดภาพไปก็จะมีหน้าต่างด้านหลังเลยครับลมจะโฟลว์ให้ดีครับตัววัสดุของเขาเนี่ยมันจะดีไซน์ค่อนข้างจะหนากว่าปกตินิดนึงครับพอหนาเสร็จแล้วแน่นอนครับสิ่งที่ได้มาก็คือเรื่องหมอนเรื่องผ้าห่มเรื่องบันไดเราสามารถวางไว้บนเต็นท์ได้เลย
อืม อ่าใช่ ใช่ อืม อืม
รวมถึงที่นอนที่เพิ่มความหนาขึ้น
ครับ
ครับนั่นแหละครับเป็นข้อดีของเขาสำหรับตัวอลูเรียกตัวนี้ว่าตัวอลู140ครับ Navigator
อลู 140 Navigator
ครับผม ใช่ครับ
ตัวแรกรุ่นใหม่ที่นำเข้ามาโดยพี่เอ็มนะครับรวมทั้งตัว
ใช่ ใช่ครับผม
Awning ด้วย
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนนี่คือตัวแรกของประเทศไทยนะครับถ้าใครสนใจอย่าลืมนะครับเดี๋ยวผมปักหมุดร้านไว้ให้รายละเอียดร้านอยู่ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับโอเควันนี้ขอบคุณมากทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ